ลีโอเทค สารปรับปรุงคุณภาพดิน สูตรเข้มข้น
เราเก็บผลผลิตจบเสร็จเนาะ
ครับ
ต้นมันก็ต้องทรุดเป็นเรื่องปกติ สิ่งแรกเลยจะทำยังไงให้ต้นมันฟื้นได้เร็ว
อ่า แล้วพี่ทำไง
อ่าก็คือลีโอเทคหวานเลยครับหวานเลยหวานไปเลย
วานเลย
อ่าหวานหวานเสร็จใส่ปุ๋ยก่อนตัดแต่งกิ่งฟื้นระบบรากฟื้นให้เขาดูดกินอาหารขึ้นต้นให้เต็มที่ก่อน
เออเห็นบอกว่าตอนที่ว่าโรยลีโอเทคไปแล้วเนี่ย พอไปเขี่ยเนี่ยโอ้โหรากมา
โอ้โห ต้องยอมรับลองใช้มาหลายยี่ห้อ
อ่า
เจอยี่ห้อนี้เขาโอ้โหรากเขาดีจริงเนื้อเปลือกเปลือกขยายเปลือกแตกออกมาเลย
กิ่งมันอะ คือจะเห็นเป็นรอยเลยอะ
มันจะเราเห็นเป็นรอยเลยแหละแตกลายงาแตกออกมาเห็นเลยว่าโอ้การขยายทางลำต้นพอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จโอ้โหใบอ่อนแตกสวยมากเราเราเรารู้ว่าเรารู้ว่าต้นสมบูรณ์ยังไงดูจากใบ
โอ้โหนี่เนี่ย อืม
ดูการการการแตกยอดออกมาดูการดูดปุ๋ยแล้วข้อดีดูอัตราการใช้ปุ๋ย
อืม
สังเกตว่าเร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 าจะยืนอยู่อัตราเท่าเดิม
อืม
ทุกปีทุกปีทุกปีแต่ต้นมันดูกลับดูดีขึ้น
อืม ดูดีขึ้น
ดูดีขึ้นดูสวยดูงามดูสดชื่น
ตอนที่มันกำลังขยายเนี่ย ลูกใหญ่กว่าลูกใหญ่กว่า
ใหญ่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 กว่าปกติคือมีแม่ค้าเขาบอกว่าอยากจะเอามะม่วงไปส่งห้างขอสักสามตันห้าขอลูกไซส์ใหญ่ๆหน่อย
<laughs>
เชื่อไหมว่าตอนที่พี่ก็ไปเลือกแถว
มี อ่า อ่าอ่า
ที่เราโรยลีโอเทคแล้วก็เออแถวนี้เขามาลองเอาไว้โอ้โหมันใหญ่กว่ากว่ากว่าแถวที่ไม่ได้โรย
ลีโอเทคว่ะ อ่ะ เออ คือเรากะด้วยสายตาเนี่ยไอ้นี่เนี่ยใหญ่
อ่าใหญ่เราไปคำดูแล้วไงว่าโอ้มันใหญ่กว่าแกะออกมานี่เบอร์ไซส์ใหญ่นำลุยลุยลุยเลยนำนำเยอะมากเทียบกันแล้ว
อ๋อ อ๋อ
น่าจะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไซส์ใหญ่
อืมผมว่าไอ้ตัวลีโอเทคเนี่ยมันเหมือนกับแบบพอเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพืชมันต้นไม้มันกินได้ไปเลยอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะถูกยึดอยู่ในดินหรืออะไรเงี้ยไอ้ตัวลีโอเทคเนี่ยมันจะไป
มันน่าจะไปไปปลดปล่อย
ไปปล่อยอ่า
อ่าปลดปล่อยปุ๋ยให้ต้นไม้เรากินได้
ทีนี้ พอรากมันดีปุ๊บไอ้ลีโอเทคมันปลดปล่อยไปอีกมันก็ดูดเข้าไปในต้นต่ออีก
อ่าใช่
ลูกมันก็เลยใหญ่ขึ้น
ลูกก็ใหญ่ขึ้น
อืมโอ้โห
อืม
อย่างนี้ต้องขอบคุณพี่พี่องอาจเป็นอย่างสูงนะ
ครับครับครับ